ในส่วนของเรื่องฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปร่างและก็หน้าตาของ ฟังก์ชันลอการิทึมกันก่อน เพราะฉะนั้นเริ่ม รูปของมันจะมี log a ฐาน b แบบนี้มาให้ โดยที่ตรงตัว a ตรงนี้เวลาเราอ่านเนาะเราอ่านรูปแบบแบบนี้ว่า log a ฐาน b นะคะ โดยที่ตรงตัว a เนี่ย จะต้องมีค่า มากกว่า 0 แล้วตรงตัว b เนี่ยก็จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เหมือนกัน และข้อแม้ก็คือ ตรงตัว b ตรงนี้จะต้องไม่เท่ากับ 1 ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูสมบัติก่อนเลย สมบัติของ ฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยก็มีว่าถ้า log เอา x กับ y มาคูณกันนะคะ แล้วฐานด้วย a ก็จะเท่ากับการที่เราเอา x บวกกับ y นั่นเอง แล้วถ้ามันเป็น log เป็นการ log ของการหาร เราก็จะเอา log มาลบกัน ถ้ามันเป็น log x กำลัง n เราจะตบเลขชี้กำลังตรงนี้ค่ะ ไปไว้ตัวข้างหน้า มันก็จะกลายเป็น n log x ฐาน a นั่นเองค่ะ ไปต่อนะ เดี๋ยวลองมาทำตัวอย่างด้วยกันนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จงหาค่าของ log 125 ฐาน 3 ลบกับ log 80 ฐาน 3 บวกกับ log 27 ฐาน 3 แล้วก็ลบกับ log 25 ฐาน 3 เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นว่าฐานมันเหมือนกันทุกอันเลย ดังนั้นเราค่อยๆเอามาเขียน ก็จะได้เป็นมันเป็นการลบกันถูกไหม ตอนแรกมันเป็นการลบกัน ก็จะเป็น log ของอะไร log ของ 125 ลบกับ log 80 ก็คือ 125 ลบ ก็คือหาร 80 ฐานยังเป็นเหมือนเดิมคือ 3 นะคะ ตัวบวกบวกด้วย 27 บวกคือการคูณครูก็เปลี่ยนเลย มันคือการคูณด้วย 27 แล้วก็ลบด้วย log 25 ฐาน 3 อีก ก็หาร เมื่อไหร่ที่เป็นตัวหารเราตบไปไว้ตรงตัวส่วนนะคะ ก็คือ 25 แล้วก็บวกกับก็คือคูณกับ 16 นั่นเอง ตัวไหนตัดกันได้บ้าง ก็เอาแม่ 5 25 เลยแล้วกัน 25 ไปตัด 125 ค่ะ 25 1 25 25 5 125 5 ตัด 80 ได้ถูกไหม 5 1 5แล้วก็เหลือ 3 5 6 30 แม่ 16 ตัด 16 ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือล็อก 27 อย่างเดียว ก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ ว่าตรงนี้ก็จะเป็น ล็อก 27 ฐาน 3 และ 27 เขียนออกมาได้เป็นล็อก 3 ยกกำลัง 4 ฐาน 3 4 ตรงนี้ตบไปข้างหน้าได้ก็จะเป็น 4 ล็อก 3 ฐาน 3 ล็อก 3 ฐาน 3 ตรงนี้จะมีค่าคือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบเลยว่าคือ 4 นั่นเองค่ะ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวลองไปทำข้อต่อไปต่อค่ะ ข้อต่อไปเป็น เหมือนเดิมกวาดสายตาเห็นและก้อนนี้ทุกอัน ฐานมัน เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปคิดตรงนั้นก่อนเนาะ ก็เป็นล็อก64ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง6นะคะ ฐาน2แล้วก็บวกกับ เริ่มเลย9ตรงนี้นะคะก็เป็นล็อก9คูณกับ10มันเอาไปลบถูกไหม ก็หารด้วยตัวข้างหลังของมันคือ18ส่วน25จากนั้นทำต่อ ตรงนี้ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก็คือ6เหลือเป็น6ล็อก2ฐาน2บวกกับตรงนี้ ล็อก ก็จะได้เป็น เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็ตัดทอน ตัดทอน จากนั้นก็จะได้9 2 18เอา2ตัด10ได้5เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้แล้ว6ล็อก2ฐาน2ก็คือ6บวกกับล็อก ตรงนี้5คูณ25ก็คือ5ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น6บวกตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก็คือ3ล็อก5ฐาน5ล็อก5ฐาน5ตรงนี้มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นก็จะเป็น6บวก3 6บวก3ก็จะเท่ากับ9นั่นเองค่ะ จบแล้ว ในตัวอย่างที่5ไปขึ้นสมบัติต่อไปค่ะสมบัติที่4สมบัติที่4บอกไว้ว่า log x ฐาน a จะเท่ากับ log x ฐาน b ส่วนด้วย log a ฐาน b คือถ้าตรงเนี้ย เราอยากแปลงร่างมัน เราก็ไปหาฐานสักฐานหนึ่ง เอามันมาใส่เอามันมาใส่โดยที่ b ของเราจะต้องมากกว่า0และ b ก็ต้องไม่เท่ากับ1นะคะเมื่อไหร่ที่เป็นฐานจะต้องมีค่ามากกว่า0และก็ไม่เท่ากับ1เสมอ จงหาค่าของ เขาก็ให้เรามา อีกอันหนึ่งในข้อ5 log x ฐาน a กำลัง n จะเท่ากับ1ส่วน n log x ฐาน a เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นการตบเลขชี้กำลังของตัวนี้ไปข้างหน้านั่นเอง ไปต่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเลย ข้อที่ตัวอย่างที่6 log 81ฐาน3ตรงนี้ เรายังคงไปดึงสมบัติของการคูณอะไรแบบนี้มาใช้ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ก็เปลี่ยน log ตัวนี้เนาะเปลี่ยน log 81 ก็คือ3กำลัง4บวกกับ log ตรงนี้ก็คือ5กำลัง3แล้วก็บวกกับ log 3กำลัง3 5กำลัง3ครูเปลี่ยนหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นลบ log 3กำลัง3แล้วก็3กำลัง4แล้วก็ไปต่อ คูณตรงนี้ก็คูณกับ ก็เป็น log 2กำลังลบ1กับ2กำลัง6ทุกตัวได้มาหมดแล้ว จากนั้นไปต่อนะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วว่าตรงนี้ ไปต่อ ตรงนี้ได้ออกมาเป็นอะไรเอ่ยต่อไปก็คือ3กำลัง4ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก็คือ4เนาะ แล้วมันเป็นล็อก3ฐาน3ก็คือมีค่าเท่ากับ1บวกกับตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก้อนข้างหลังเหลือล็อก5ฐาน5คือ1เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับ3อันนี้ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าแต่ต้องไปอยู่ที่ตัวส่วนก็บวกกับ3ส่วน3ตัดเนาะล็อก5ฐาน5ก็คือ ได้1อยู่แล้ว1คูณ1ก็ได้1ลบกับตรงนี้ไปต่อตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้านะคะ ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะเหลือ4ส่วน3แล้วก็คูณกับอันนี้ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก็จะเหลือ6อันนี้ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าอยู่ที่ตัวส่วน จากนั้นก็จะเท่ากับ4บวก3บวก1ก็คือ8ลบกับตรงนี้เอา3ตัด6ได้2 2คูณ4ได้8ก็คือ เป็นลบ8ลบเจอลบตรงนี้ก็จะกลายเป็น บวกมันก็ได้16จบละ ไปต่อข้อ6นะคะ log x ฐาน a ถ้าเท่ากับ1ส่วน log a ฐาน x ก็คือถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปของ log x ฐาน a ก็คือสามารถใส่เป็นเศษส่วนแล้วก็กลับตัวที่มันอยู่ข้างหลัง log กับตัวฐานได้ค่ะ ขอพูดสมบัติข้อ7อีกข้อหนึ่งคือถ้า log ถ้าเป็น a กำลัง log x ฐาน a จะเท่ากับ x เพราะฉะนั้นตรงนี้ ฐานกับ ฐานของตัวเลขยกกำลังกับฐานของตัว log ถ้ามันเหมือนกันสามารถเอาตรงนี้ดึงไปตอบได้เลย เพราะฉะนั้นไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ปรับ จาก125ตรงนี้ก็คือ125 ยกกำลังก็ปรับตรงนี้กลับมาเป็นรูปนี้ก็คือ log 3ฐาน5บวกกับ8ตรงนี้ก็ปรับเป็น log 3ฐาน2แล้ว125เกิดจาก5ยกกำลัง3ตรงนี้ทั้งหมดยกกำลัง log 3ฐาน5บวกกับ2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง log 3ฐาน2ก็จะเท่ากับ ตรงนี้ มันสามารถ เอาไปคูณกับตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าสมบัติของเลขยกกำลังคือถ้าเป็น a กำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง m จะเท่ากับ a กำลัง n คูณ m เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไปต่อได้เลยค่ะก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง3 ล็อกกับ3ฐาน5บวกกับ2กำลัง3ล็อก3ฐาน2เพราะฉะนั้นไปต่อนะ จะเห็นว่าตรงนี้สามารถใช้สมบัติของ ล็อก n log x ฐาน a จะเท่ากับ log x กำลัง n ฐาน a นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น5ยกกำลัง log 3กำลัง3ฐาน5บวกกับ2ยกกำลัง log 3กำลัง3ฐาน2จากนั้นตัวนี้เห็นไหมว่าฐาน ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะสามารถเอาเลขยกกำลังมาตอบได้เลยก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง3บวกกับตรงนี้ก็คือ3ยกกำลัง3เพราะว่า2ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเราสามารถเอาเลขข้างหลังล็อกตรงนี้มาเขียนได้เลยจากนั้น3กำลัง3มีค่าเท่ากับ27ตรงนี้ก็คือ27 27บวก27ก็คือ54นั่นเองค่ะ จบละ ในข้อ7ต่อมาจะเป็น ตัวอย่างที่8บ้างนะคะตัวอย่างที่8คือ เราก็กระจายเลยกระจายเป็น8ยกกำลัง1ส่วน3คูณกับ8ยกกำลัง ล็อก2 100รากที่3ของ121 8ยกกำลัง3ตรงนี้ก็คือ2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3คูณกับตรงนี้ครูก็เปลี่ยนเป็น2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง ล็อก ของ121ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ทำไมถึงได้เป็นยกกำลัง1ส่วน3เพราะว่ามันคือการที่เราเอาสมบัติ1ส่วน a กำลัง n จะเท่ากับรากที่ n ของ a มาใช้นะคะในเรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง จากนั้นไปต่อเนาะ ก็จะได้ออกมาแล้วว่าอ๋อตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันได้แสดงว่าตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น2นั่นเองค่ะแล้วก็คูณกับ ตัวนี้เห็นแล้วว่า เราสามารถจับตรงนี้มาคูณก็ได้ก็จะกลายเป็น3ล็อก 121 ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ฐานตรงนี้อย่าลืมเขียนมันคือฐาน2อยู่เนาะ ตรงนี้คือฐาน2จากนั้นไปต่อตบเลข3ไปให้เลขตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็น2คูณกับ2ยกกำลังล็อก121ยกกำลัง1ส่วน3ทั้งหมดตรงนี้ยกกำลังไปอีก3จากนั้นจะเห็นว่า3ตัวนี้กับ3ตัวนี้ตัดกันได้ก็ตัดเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นอ๋อตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันคือเลขเดียวกันแล้วถ้ามันคือเลขเดียวกันแล้วเราสามารถเอาค่าหลังล็อกมาเขียนได้เลยก็คือ121 2คูณกับ121ก็จะได้ออกมาเป็น242นั่นเองค่ะ จบแล้ว ขออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างสุดท้าย ในข้อนี้ จะเห็นว่ามันมีทั้งโอ้โหล็อกปะปนกันมากมายเลยใช่ไหมในข้อนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมมันคือล็อกฐาน10เพราะว่าการที่ไม่เขียนเลขฐานนั่นหมายถึงฐานมันเป็น10นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นล็อกของ ตัวแรกก็คือล็อก17กำลัง8แล้วก็ลบคือการหารครูก็เขียนหารด้วย ล็อก17กำลัง3แล้วก็ มันคือการบวกก็คูณกับ10ยกกำลัง ล็อก8ส่วน3จบ ครูจับทุกตัวมายำรวมกันไปหมดเลย จากนั้นไปต่อนะคะครูเห็นแล้วว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ ก็จะรวมกันได้ก็จะกลายเป็นล็อก ของตัวนี้คือตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าเนาะ ก็จะกลายเป็น8ล็อก17ส่วนด้วย3ล็อก17คูณกับตรงนี้เห็นไหมคะ10กับ10ตรงนี้เหมือนกันคือ8ส่วน3จากนั้นก็ ตัดล็อก17ก็จะเหลือเป็นอะไรก็จะเหลือเป็นล็อก8ส่วน3คูณกับ8ส่วน3ตรงนี้ก็คือ ล็อกของ8กำลัง2ส่วน3กำลัง2เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเขียนออกมานะคะคือจริงๆ8เนี่ยมันยังเปลี่ยนต่อได้เนาะมันก็คือ2กำลัง3นะคะ2กำลัง3เขียน2กำลัง3ดีกว่า แสดงว่าตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นล็อก2กำลัง6ส่วนด้วย3กำลัง2 ไปต่อ ตรงนี้มันคือการหารของ log ก็เปลี่ยนเลยค่ะ เป็น log 2กำลัง6ลบกับ log 3กำลัง2และตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าก็คือ6 log 2ลบกับ2 log 3จบไปแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นคลิปของวันนี้จะจบลงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 4 ด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ทวนสมบัติทั้งหมดก่อนจะจบค่ะ สรุปสมบัติทั้งหมดเลย ถ้ามันเป็นล็อกการคูณ เราก็จะเอามันมาบวกกัน ถ้าเป็นล็อกการหารก็จะเอามันมาลบกัน ถ้าเป็น เลขชี้กำลังที่อยู่ตรงนั้นจะตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้าได้ ส่วนถ้าเป็น log x ฐาน a สามารถปรับมันใหม่ให้เป็น log x ฐาน b ส่วนด้วย log a ฐาน b ถ้าเลขชี้กำลังของตัวที่ฐานเราจะตบไปเป็นตัวส่วนที่อยู่ข้างหน้าของ log นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปของ log x ฐาน a อีกแบบหนึ่งก็คือสามารถใส่เป็นเศษส่วนแล้วก็กลับจากฐานไปเป็นเลขข้างหลัง log เช่น log x ฐาน a ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน log a ฐาน x ถ้าตรงนี้ เลขฐานของเลขชี้กำลังกับฐานของ log มันเท่ากันจะสามารถดึงตัวนี้มาตอบได้เลย ถ้าเป็น log ตัวเลขตรงนี้ กับตัวเลขที่ฐานมันเหมือนกันสามารถตอบเท่ากับ 1 ได้เลย log อะไรก็แล้วแต่ที่มีค่าเท่ากับ 1 log 1 ฐานอะไรก็ได้จะเท่ากับ 0 เสมอ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ